แกล้งแอปจะไม่ไปเรียนเหรอลูก เวลาแจ้งบอกผู้ปกครองว่าไม่ต้องไปเรียนนะลูก
ครับ ครับผอ.ผมจะทำให้เต็มที่ที่สุดนะครับ แต่ตอนนี้บุคลากรของเราลดลงทุกวันเลยนะครับ ยังไงก็ช่วยส่งวัคซีนมาให้หน่วยของเราก่อน เพราะตอนนี้ทางหน่วยมีแต่คนที่อาการหนักมากๆเลยครับ ครับ ขอบคุณครับ
เหมือนเดิมใช่ไหมคะคุณหมอ ดิฉันว่าเราต้องดูแลกันเอง แต่ตอนนี้สงสารน้องพยาบาลที่ทุ่มเทกันมาก บางคนก็ติดเชื้อจากคนไข้ค่ะ
ผมว่า เราลองหันมาใช้สมุนไพรพื้นบ้านดีไหมครับ
ค่ะ
ผมเองก็ศึกษามาบางส่วน
แล้วเราจะเป็นอย่างนี้เมื่อไหร่อะคะ
เราทำได้แค่ทำหน้าที่ของเราให้เต็มที่ที่สุดครับ ผมเชื่อว่าทุกปัญหามีทางออก เพราะพระองค์ท่าน ก็ไม่เคยหยุดที่จะแก้ปัญหา
นี่หนูออกมาเดินตรงนี้แมสก็ไม่ใส่ไม่กลัวโควิดหรือไงคะ
เธออย่าไปว่าเขา
พูดอย่างนี้แล้วก็ จะถือเป็นคติได้ดังที่เคยกล่าวไว้แล้วว่า ตัวของตัวเองก็ดีว่าต้องเลือกคนดีมาเป็นมิตร
โควิด
ควรที่จะถือเป็นคติต่อไปว่าในเมื่อเราเลือกคนดีมาเป็นมิตรแล้วเราก็จะต้องเป็นคนดีเป็นมิตรที่ดีของคนอื่น
ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเลือกคนอื่นที่เป็นคนดีมาเป็นมิตร
ผมฝากดูแลเรื่องสมุนไพรนะครับ
ได้ค่ะคุณหมอค่ะ ค่ะ
คุณ ห้ามเข้ามานะครับ แล้วทำไมคุณถึงไม่ใส่แมส รู้ไหมครับว่ามันอันตราย ตอนนี้มีโรคระบาด หนูอะไรของคุณเนี่ยอ้ำอึ้งอยู่ได้ มานี่ตามผมมา คุณพริมครับผมรบกวนขอแมสให้คุณคนนี้หน่อยครับ
นี่ค่ะ
นี่อะไรของคุณเนี่ย แล้วคุณมาทำอะไรที่นี่ครับ คุณรู้ไหมว่าเขาห้ามเข้ามาในเขตแนวกั้น ตอนนี้มีโรคระบาด เราต้องทำการรักษามาตรการความปลอดภัย คุณทำแบบนี้ มันจะทำให้คนอื่นเดือดร้อน เข้าใจไหมครับ
คือหนูไม่ทราบค่ะ แล้วที่นี่ที่ไหน
ที่นี่ที่ไหน แล้วบ้านคุณอยู่ที่ไหนครับ
คือหนูจำอะไรไม่ได้เลยค่ะ
จำได้แค่ว่า ตื่นขึ้นมาก็มาอยู่ที่นี่แล้วค่ะ
งั้นเอางี้ครับ เดี๋ยวผมฝากคุณช่วยเช็คเธออย่างละเอียดอีกทีนึง พอดีผมได้ข้อมูลเพิ่มเติมเรื่องสมุนไพร เดี๋ยวผมรีบกลับมา ส่วนคุณลองนึกดูดีๆนะครับ ว่าบ้านคุณอยู่ที่ไหน เดี๋ยวผมไปก่อน
แพรไหมทำไมมานอนหลับอยู่ตรงนี้ล่ะลูก
สงสัยวิ่งเล่นจนเหนื่อยก็คงหลับไปแหละครับ
ใช่เลย น้องคงเหนื่อยแหละครับ ผมเห็นวิ่งเล่นตั้งแต่เช้าเลย
โอ้ย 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 พี่ก็ตามหาอยู่ตั้งนาน โอ้ยที่แท้ก็มานอนอยู่นี่เอง ยายแพรไหมเอ้ย
ให้แพรไหมนอนหลับอยู่ตรงนี้แหละลูกปลุกน้องน้องนอนอิ่มแล้วเดี๋ยวก็ตื่นเอง เดี๋ยวปู่ไปก่อนนะลูก